ระวังใครอย่าคิดลองดี กับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่เกิด 4 วันนี้เป็นอันขาดถ้าไม่อยากซวย สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน ดวงชะตาชีวิตของคนเรานั้นล้วนถูกกำหนดมาแล้วด้วยกรรมตั้งแต่อดีตชาติ ซึ่งส่งผลให้ลักษณะนิสัยของแต่ละคนนั้นเกิดมาจึงไม่เหมือนกัน บางคนเกิดมามีจิตใจอ่อนโยน ใจดี พื้นฐานจิตใจ พื้นฐานนิสัย ไม่เอาเรื่องเอาราวกับใคร จะยังไงก็ได้ อะไรก็ได้ แต่บางคนจะยึดเกียรติยึดศักดิ์ศรีเป็นใหญ่ บางคนฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ หมดตัวข้าไม่ว่าเสียหน้าข้าไม่ยอม หากคุณเป็นคนผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หรือผู้ที่มีเครื่องหมายกากบาท หรือเครื่องหมายคูณ หรือเครื่องหมายบวก ระหว่างเส้นใจและเส้นสมอง คุณคือผู้ที่เชื่อว่าคุณเป็นเทวดาหรือนางฟ้ามาตั้งแต่ในอดีตชาติ และได้รับบัญชาจากสวรรค์มาจุติบนโลกมนุษย์ คุณมีลักษณะนิสัยอย่างไร เป็นคนอย่างไร เป็นเรื่องที่คล้ายๆกัน ถ้าหากสังเกตคนที่เกิดในวันเดียวกัน ก็มักจะมีนิสัยทั่วๆไปคล้ายๆกัน นั่นเป็นเพราะอะไร เพราะว่ากรรมได้กำหนดให้เรามาเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยอย่างนี้ จึงถูกส่งลงมาเกิดในวันนี้ กรรมเก่าของเรานั่นเองเป็นตัวกำหนด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชีวิตของเรานะคะ ถูกกำหนดมาแล้วก็จริง แต่มันถูกกำหนดเพียง 30% เท่านั้น อีก 70% นั้นเราเป็นผู้ที่กำหนดดวงชะตาชีวิตของเรา นับตั้งแต่เรานั้นรู้ความ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือในอดีตชาติเป็นผู้ที่สร้างสมบุญบารมีมาก่อน และเมื่อเกิดมาในชาตินี้ ถ้าหากทำกรรมดี ดวงชะตาที่ถูกกำหนดมา ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ถ้าหากว่าเราทำชั่ว ดวงชะตาที่ดีก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ชั่ว ดังนั้นจงกำหนดชีวิตด้วยตัวของเราเอง เพราะ 30% ที่กรรมเก่ากำหนดมานั้น จะถูก 70% กรรมใหม่ของเรานั้น เปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตได้ วิถีชีวิตที่ดีที่สุดของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือต้องสร้างสมคุณงามความดี แล้วชีวิตของเราก็จะดีไปด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่ากลุ่มคนที่มีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันไปในแต่ละวันนั้น คนที่เกิดใน4วันนี้ ใครที่เป็นลักษณะบุคคลที่เรียกได้ว่า อย่ามาแหยม อย่ามาหยาม อย่ามาลองดี เพราะเขาเป็นคนที่ไม่ชอบ และไม่ยอมให้ใครมาหยามศักดิ์ศรี มาหมิ่นศักดิ์ศรีอย่างแน่นอน ไม่ชอบให้ใครมาดูถูก มาเอาเปรียบ กลุ่มบุคคลเหล่านั้นได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ คนที่เกิดในวันอังคาร คนที่เกิดในวันเสาร์ และคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน นี่คือกลุ่มบุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่อย่าได้แหยมเป็นอันขาด คนเกิดวันอาทิตย์เป็นชาวธาตุไฟ ดวงอาทิตย์ก็คือดวงดาวที่เป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล ซึ่งนั่นก็บ่งบอกถึงความเป็นผู้นำ ความมีอำนาจ มีบารมี ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่คนที่เกิดในวันอาทิตย์ จะมีลักษณะมีบุคลิกความเป็นผู้นำสูง มีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนที่รักพวกพ้อง รักพี่น้อง จะคอยปกป้องผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชา เขาจะเป็นคนที่รักเกียรติ รักศักดิ์ศรีมาก นี่เป็นบุคลิกที่โดดเด่นมากของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เลย จะเป็นคนที่รักเกียรติ รักศักดิ์ศรีมาเป็นอันดับหนึ่ง ของคนที่เกิดทุกคนใน 8 วัน รวมทั้งคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นคนที่มีลักษณะโดดเด่น คือรักเกียรติรักศักดิ์ศรีมาก เขาจะไม่ชอบให้ใครมาดูถูกมาเหยียดหยามเขา เขาจะชอบให้คนให้เกียรติเขา นี่คือลักษณะที่เด่นมากของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนวันอาทิตย์ คุณจะรู้ตัวเองดี คุณสังเกตตัวเอง คุณจะรู้ หรือถ้าใครมีแฟนที่เกิดวันอาทิตย์ หรือมีเพื่อนที่เกิดวันอาทิตย์ ให้คุณรู้นิสัยเขาไว้เลยว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาดูถูก มาเหยียดหยาม ซึ่งการที่เขาเป็นคนแบบนี้ ส่งผลให้เขานั้นเป็นผู้ที่ชอบดูแลชอบปกป้อง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น เป็นคนที่ฉลาดและมีไหวพริบดีมาก คนที่เกิดในวันอาทิตย์ นิสัยเวลาที่เขาใจร้อน คนที่เกิดวันอาทิตย์จะเหมือนไฟ จะมีความทะเยอทะยานสูง หากอยากจะทำอะไรเขาจะต้องได้เป็นผู้นำ เขาจะไม่มีความรู้สึกอยากเป็นผู้ตามเลย จะรู้สึกอึดอัดหากได้ตามคนอื่น จะเชื่อมั่นในตัวเองสูงปรี๊ด จะยึดด้านในความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ นิสัยใจคอใจกว้าง ถึงไหนถึงกัน ใจถึงมาก ใจนักเลง นี่คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ อย่าได้หยามเขา หากหยามเขา คนวันอาทิตย์จะไม่ยอมเด็ดขาด อย่าได้ลองดีกับคนในวันอาทิตย์ คนที่เกิดในวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารเป็นคนที่แข็ง เป็นคนที่ไม่ยอมใคร จะเป็นคนที่ใจร้อนวู่วาม พูดจาขวานผ่าซาก ไม่กลัวใคร ถ้าได้โมโหเรียกได้ว่า โมโหร้าย สู้เป็นสู้ ไม่ย่อท้อต่อสิ่งใดๆ แม้เขาได้รับมอบหมายทำงานสิ่งใด คนที่เกิดวันอังคารจะเป็นคนที่มีความอดทน มีความมานะบากบั่น ทำจริงทำจัง ขยันหมั่นเพียร สู้จนสุดฤทธิ์สุดเดช ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตั้งใจจริง เป็นคนที่มีนิสัยเปิดเผย กล้าได้กล้าเสีย และไม่ชอบถูกออกคำสั่ง จะเป็นคนที่เอาจริงเอาจัง ถ้าหากคนวันอังคารได้โกรธใคร เขาจะสู้ไม่ถอยเลย เป็นคนตรงๆ พูดตรงๆ จริตมารยาไม่เป็น แล้วคนที่เกิดวันอังคารเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสู้ชีวิต การทำงาน หรือการสู้กับคนที่ต้องการจะมาเอาเปรียบ หรือคนที่จะมาหยามมาลองดี คนที่เกิดวันอังคารสู้แบบไม่ถอยเหมือนกัน นี่คือลักษณะของคนที่เกิดวันอังคาร อย่าได้ไปแหยมเขา อย่าได้ไปท้าทาย อย่าได้ไปลองดี เพราะคนวันอังคารสู้เป็นสู้ค่ะ ต่อไปคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นี้ถือว่าเป็นคนที่ดวงชะตาแข็งที่สุดในบรรดาคนที่เกิดทั้ง 8 วันเลยค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์จะมีลักษณะความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่คิดแต่ไม่ค่อยพูด เป็นคนที่ทำแต่ไม่ค่อยพูด รักเกียรติรักศักดิ์ศรีของตัวเอง ถือเกียรติถือศักดิ์ศรีของตัวเองเป็นใหญ่ เป็นคนตรงไปตรงมา รักใครรักจริง เป็นคนโกรธยาก จะมีความอดทน ไม่โกรธใครง่ายๆ แต่ถ้าได้โกรธคนวันเสาร์จะโกรธนาน โกรธแบบลบหายไปจากชีวิตเลย จริงๆ คนที่เกิดวันเสาร์จะเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะแค้นเคืองใคร ไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าได้แค้นจะแค้นฝังใจ อย่าได้ลองดี หรือลองใจคนที่เกิดวันเสาร์ เพราะถ้าหากเขาได้โกรธคุณ คุณจะเสียเขาไปตลอดชีวิต ไม่มีทางได้ย้อนคืนอย่างแน่นอน ถ้าหากเห็นเขาใจดีใจเย็น จงเห็นคุณค่าของเขา เพราะคนที่เกิดวันเสาร์นั้น ถ้ารักใครจะทุ่มเทจะดูแล ซึ่งจะทำให้คนที่เป็นแฟนของคนที่เกิดวันเสาร์นั้นตายใจ คิดว่าคนวันเสาร์นั้นรักตัวเองมาก ให้รู้เลยถึงแม้เขาจะรักคุณมาก แต่ยามที่เขาตัดขาดคุณ เขาก็ตัดขาดคุณได้อย่างตายสนิทเหมือนกัน ไม่มีทางจะย้อนคืน อย่าได้ไปลองดี เห็นนิ่งๆ ไม่ใช่ไม่รู้จักเจ็บ คนเกิดวันเสาร์ถ้าเจ็บแล้วจำ และคนที่เกิดวันเสาร์นั้นเป็นคนที่ดวงชะตาแข็ง ถ้าใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้ไปในที่สุด นี่คือดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์ คนที่ดวงชะตาแข็งที่สุดในบรรดาทั้ง 8 วัน คนไม่น่าที่จะลองดี หรือไม่น่าที่จะพยายาม เขาอีกคนหนึ่งก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเรียกว่าดวงชะตา ราหูจะเป็นคนที่มีจิตใจห้าวหาญ ฮึกเหิมไม่กลัวใคร เป็นคนก้าวร้าว กล้าเสี่ยง โกรธใครโกรธแรง มักจะควบคุมตัวเองไม่ค่อยจะอยู่ ควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ ใจนักเลง ฉลาดแต่ลองได้ เชื่ออะไร จะงมงายจะเปลี่ยนความคิดได้ยากมาก ใครที่มีคนรักเป็นคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน ให้รู้ว่าเขาเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงมาก คุณต้องรู้และระมัดระวังตัวอย่าทำให้เขานั้นหึง เพราะเธอจะตามติดเขาจะตามติดจะสืบเสาะจะต้องรู้ให้ได้ เอาถึงตายได้ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตประมาณนั้น และอย่าให้คนที่เกิดวันพุธกลางคืนโกรธ เพราะเป็นคนที่โกรธแรงมากไม่กลัวใคร ถ้าเธอหรือเขาโกรธเขาหรือเธอจะเห็นช้างเท่าตัวมด เขาจะคิดหรือหาวิธี เอาคืนจนได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง จนสุดความสามารถ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล เรียกได้ว่าคนที่เกิดวันพุธกลางคืน จองล้างจองผลาญไปเลย เป็นคนที่มีความร้อนรุ่ม ใจร้อน โกรธแรง แค้นแรง อาฆาตแรง พยาบาทแรง กว่าที่จะหมดความอาฆาตพยาบาทเรียกได้ว่านานมาก แต่ถ้าหากคนที่เกิดวันพุธกลางคืน เป็นคนที่สร้างกรรมดีมาเยอะ ทำความดีไว้มาก เข้าสู่แนวทางแห่งการทำทาน ถือศีลและภาวนา ดวงชะตา แล้วก็ลักษณะนิสัยของคนคนนี้ก็จะกลับกันค่ะ ก็จะดีขึ้น แล้วก็จะกลับกันเลยจากร้ายกลายเป็นดี จึงแนะนำให้คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนน้อมตัวเองเข้าสู่การทำความดี แล้วความหมกมุ่นหรือความร้อนแรง ความร้อนรุ่มในจิตจะคลายลง ดวงชะตาชีวิตก็จะดีขึ้นด้วย ยิ่งคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน เป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ยิ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะเข้าหาธรรมะ เข้าหาการฝึกจิต การทำสมาธิ การทำจิตให้นิ่ง ฝึกให้ใจนั้นเย็นลง สงบลง มีความสุขุม มีความเยือกเย็น เพราะคุณเป็นคนที่มีความร้อน มีความใจร้อน พึงระวังการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องกายวาจาหรือใจ เพราะสามารถที่จะทำให้เรานั้นมีการทำความชั่วได้เร็วขึ้นด้วย ความที่ผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนเป็นคนที่ใจร้อนวู่วาม จึงพึงให้ใช้สมาธิระงับจิต ระงับใจจะได้ผลดีที่สุด ทั้งเป็นการสร้างบุญบารมีเพิ่มเติมขึ้นไปด้วย ขอให้ทุกท่านมีวิจารณญาณในการมองคนในการควบคุมตัวเอง สิ่งใดที่เป็นประโยชน์นำไปใช้ สิ่งใดที่มองแล้วไม่มีประโยชน์ก็มองผ่านนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ